สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้มาดูค่ะ อาหารมาเลี้ยงใครเนาะค่ะมา
อย่าเรียกพี่แต่ขนมจีนโจ้ไว้ไหนขนมจีน
น้องจีนอยู่บ้านไม่มาต่อย
อ๋อ
ยังจำได้ไหม
แล้วเรียก
จำได้หรือเปล่า
จำได้หรือ
ยังจำได้ไหม
ต้องถามโจ้มัน
จำได้แล้ว
เขาบอกว่าสั่งลำไยให้กับตันนี่รู้เลย
ลำไยไม่เคยลืม
อ๋อคุณแม่
ยัง
บุญตา
คนตา
เอา
คอนตา
จ้ะคุณแม่คอนตา
โอ้ค่ะจำได้ค่ะจำได้ค่ะ
โอ้แม่จำได้แล้ว
จำได้อีกแล้ว
อันนี้ทำเองเลยเหรอคะ
ทำเอง
ทำเอง เอามาจากกระบี่เลยนะ
ไม่
ไม่
ร้านป้า
โอ้จากเตางอย
อ๋อบิ๊กซีนะคะ
จากกระบี่
จากกระบี่
มาเลี้ยงขนมจีนกับอะไร
มันไม่มีช้อนส้อม
จากคุณแม่คอนตานะคะแกงเขียวหวาน
เพราะว่า ไอ้นี่มันเป็นขนมจีนมันจะร่วง
ค่ะ
ช้อนส้อมไม่มีนี่เอาบ้านตะซอ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวค่อยวันที่8ค่อยทำคั่วกลิ้งนะ
อ๋อคั่วกลิ้งอีก
คั่วกลิ้งภาคใต้เหรอ
นี่อยู่เลยวันเหรอคะ
ใครเอาร่มมานี่
แม่ค่ะ มา
พอไหม
แม่
คั่วกลิ้งยิ่งอร่อย
ใคร
และเด่น
ขนมจีนก็มาแล้ว
เด่น
ก็มานะคะ
ไปไหมตอนเย็นนี่
มันไม่มีตะกร้าใส่น้องหญิง
แน่เดี๋ยวก็บอกว่าไม่ชวนค่อยอีกแล้ว น้อยใจ
ไปด้วยลุงจิม
แอบน้อยใจนอนร้องไห้กินน้ำตา
ได้ไหม
ไป
ไปกิน
ไปกินหมูกระทะ
ชวนแล้วค่ะเมื่อกี้อาชัยก็ชวน
จ้ะ
จะไปอยู่บ่
ลุงพาไป
ลูก
ไป
เราจะมีรถไปไหมต่างคนต่างส่งกัน
ไปไหมไม่ใหญ่
ไปใช่ไหม
จ้าปานไปไหม
ไปก็ไป
แล้วแต่ถ้าไม่ใหญ่ไปเขาก็จะไป
อ้าว
ถ้ามีรถไปก็
ไปก็ไป
มันไม่มีรถค่อยน่ะ
เตางอยเหรอหรือว่าสกล
แล้วแต่แม่
บิ๊กซีสกล
ไป
แม่ใหญ่นะไปกับซุมเจ้านี่ละ
ถึงเวลาเปิดหม้อหรือยังครับเปิดแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้สำหรับก็ขออนุญาต
รอเปิดงานใช่ไหม
เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อ๋อ รอเปิดงาน
รอเปิดก่อน
เปิดงาน โอเคครับ
เดี๋ยวไปดูก่อนจริงเหรอลูกบ่าวอ๋อ
ถ้าผู้บ่าว
โน้นเลยนะคะแม่ควันตา
โอ้โห น่าอร่อยจัง
ให้ช่วยไหมคะนี่ให้หยิบจากช่วย
ป้าทอตัดขาให้แต่อีกอันตัดไม่หมด
อ๋อจ้าไม่เป็นไรค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้ว
น้อยไปนะ
อยากให้มันตกอยู่
ต้องรีบกินนะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ย่อยเพราะว่าจะกินหมูทะอีกไม่เกินชั่วโมงล้อหมู
แต่ตรงนี้ใครจะกินยังไงก็เอา
เส้นสวยมากเลยนะ
ไม่เกินชั่วโมงไม่เป็นไรเราอาบน้ำแล้ว
ไม่ต้องอาบก็ได้แม่
เนาะพอไปกินหมูกระทะแล้วก็มาอาบอีก
ไม่ชอบกินหมูกระทะ
ไปไหมคะนี่ ไม่ไป
เราจะไปรถใคร
นี่ไงรถไม่ออฟไง
รถลุงก็ไม่เต็ม
เต็มแท้
เต็มรถลุงเต็มแน่นอน
เออ
เต็มเองก็เต็ม
เออถ้าเราจะไปก็ได้เพื่อนก็ให้ขึ้นอยู่หรอก จริง ๆ เมื่อวานนี้เขาก็จอดเอาแม่อยู่แต่แม่ไม่ได้ไปซ้ำหึบิ๊กซี
สกุล
ไม่ใช่
เป็นวันอะไรคะ
นี่เจ้าภาพ
วันอยากกินครับ
วันอยากกิน
ครับผม
อืม
ชิมดูก่อน
ต้องชิมก่อน
เออกับตันอยู่เขินๆนะแม่ว่า
เนาะต้องมีวันอะไรพิเศษ
ดูเขินๆแล้ว กัปตัน
แม่
เด็กอ่อนลงอ่อนลง
มันร้อน
ก็เลยไม่รู้เลย
อ้าวพากันชิมแล้วปากตายแล้วบอก เอาแล้วแม่มาต่อยโดนทำไมเย็นไวจังกัปตันทำไมมันเย็นเร็วจังลูก
โอ้โหมันยังไม่เย็นเลยครับแม่ โอเคครับอร่อยนะครับ
ไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อย
กัปตันดูอยู่ไหมเครื่อง
น้ำเพิ่งเต็มครับ
อืม
หมดเลยอ่ะเดี๋ยว
เป็นยังไงบ้างไม่สบายหาดียัง
ก็ดีขึ้นนะครับ
เสียงเปลี่ยนนะนี่จ้ะ
เมื่อแรงนี่ไปกินอันหมูกระทะกับเขาอยู่บ่
กินเลย เดี๋ยวตักไปให้
ไม่ได้ยินได้นี่
ไม่ได้ยินเอาไปให้ลุงป้าก่อนตักไปให้ลุงป้านะก่อนตักไปให้ช่าง
ตอนนี้ป้าแตนก็มาแล้วค่ะ แต่ยังไม่ทันได้ลงรถ
ครับ
ให้เขาคุยลุงป้าเดี๋ยวป้าเอาก่อนนะเดี๋ยวหาที่อยู่ก่อน
มามามาอยู่ตรงนี้ยายหนิง
ไม่เอาไปให้ป้าลุงก่อนกัปตัน
ผมตักด้วยเหรอ
กล้องมา
ผมตักไม่ถนัดจังให้แม่ตักดีไหม
ไม่เอา
ไปสืบ
ไม่เอากัปตันต้องตัก
กัปตันตักก่อนอันเดียว
ก่อนเหรอ
ตันและตัก
เออ
กัปตันตักสักหนึ่งถ้วยประเดิมเจ้าของมันจะไปถ่ายใกล้ๆดีกว่า เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพ
ขนมจีนใส่ลูก
ขนมจีนใส่ก่อนขนมจีนถือเป็นถาดไปเลยตักแต่น้ำ
จ้าถือเป็นถาดไปเลยก็ได้ลูก
ไม่เป็นด้วยนะ
ก็ตักลงไปมะเขือมันอยู่ล่าง
อยากได้ถ้วยนี้จังเลย
นี่ระวังนะนี่เห็นไหมป้าซอตีนออกไม่หมดเห็นไหม
ครับผม
เห็นไหมป้าซอตัดตีนไม่หมดเนี่ย
อืมนะคะ
ครับโอ้ตักแบบนี้เองเนาะ
ตักแบบนี้นะคะ
เล่เหลี่ยมเยอะนะกัปตัน
เออ
ตันทำเป็นตักไม่เป็นแล้วก็ให้แม่ตัก
มันขี้เกียจเลย
ธรรมดาลูกกับแม่ ลูกทำไม่เป็นก็ต้องแม่
ช่างอยู่นั่นกี่คน
นุ
สามนุ
ตักไปเลย
อืมน่าอร่อยมากค่ะทุกคน
คุณแม่ตักถ้วยใหญ่จังเลย
ทำไมก็นี่ขนมจีนเขายกเป็นกระบะไปไง แล้วเดี๋ยวเขาไปตักราดเอาเอง
อืม
เข้าใจไหมแล้วก็เอาถ้วยไปให้เขากิน
พี่นาทีก็มาแล้วค่อยบอกเจ้าแล้วพี่นาทีเราก็มาแล้ว
ค่อยบอกเจ้าแล้วก็มาเหรอคะนู่นนะคะ ค่อยบอกเจ้าแล้ว ถอยเข้าตรงนั้นนะคะ ค่อยบอกเจ้าแล้ว
ก็หันไปหันมาอยู่กล้องแม่ก็
เอาหมุนเข้าไปจนตาลาย แม่มาต่อยก็จูบนิ้วอยู่พุ่นพ้นแซบ
แล้วก็เอาถ้วยใส่ช้อน
มันโดนมือ
เอามีถ้วยมีช้อนใช่ไหมข้างในจบไม่ต้องเอาไป
ข้างบนโน้นไม่มีนะคะคุณแม่ เพราะว่าทีมช่างเขายังไม่ได้ลงมา
เอานี่ช้อนลูกมันจะแตก นี่ช้อนอย่างนี้
ป้าแตนเอาอะไรมาทำเป็นพวง ป้าก็มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ มากับเมเดย์
ดูดีๆเดี๋ยวหกลูก
ไปเสิร์ฟ
นี่นะคะมาแล้วนะคะ ทุกคน ไม่รู้ป้าแตนซื้ออะไรมา
น้องปอนเอาถ้วยเปล่าไหมเอาถ้วยเปล่ากับ
ถ้วยเปล่าเอาไปเลยน้องปอน
ถ้วยเปล่ากับไอ้
น้ำปอน พอไหม
เข้ามานะครับอย่าเข้ามานะครับ อย่าเข้ามานะครับใครเข้ามาผมยิงนะครับ
เอาเลขเข้ามาเลขเข้ามายิงตรงนี้ยิงตรงนี้เลขเข้ามายิงตรงนี้
แม่ทำอะไรกินเนี่ย
แกงเขียวหวาน
เอาอะไรกินเนี่ย
น้ำจิ้ม
นาทีเอาอะไรมา
เอาปืน ป้องกันตัวเองเวลาเครียดยิงตัวเองไหม
โอ้ยเด็กนครผมก็ไม่เครียด
อันนี้อะไรเนี่ย
แกงเขียวหวาน
เอามาขายว่าไง
เอามากิน
อันนี้อันฉีดเนาะโอ้คักจังเลยเนาะ
ไม่เราเอาไว้ฉีดป้องกันเวลาแขก
เออใช่ใช่
เราเอาไว้ฉีด
เดี๋ยวทดลองก่อน ทดลองใส่ก้าวหน่อย
นะ มันจะเป็นแอลกอฮอล์พ่นป้องกันเวลา FC มาบ้านลุงเงี้ยเราก็เอาไว้ฉีด อะไรอย่างเงี้ยฆ่าเชื้อก่อนช่วงนี้กกอกเชื้อเยอะ กกอกเชื้อเยอะ
อย่ามาใส่แกงเด้อ
เย็นมาเย็นมา
ไม่ถูกไม่ถูก
นี่ครับ ทุกวันนี้ไปไหนไม่ปลอดภัยพกปืนครับทุกวันนี้ แม่เอาถ้วยหนึ่ง
ตักเอาเอง
ตักเองเลยเหรอ
บริการ
เอาไม่กินอะไรรออะไรอ่ะรอลุงเหรอ
กินเลยครับผม
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องมาปกกอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ไม่กล้าได้